วันนี้ผมพบอีกแล้ว Top Auto Shop แปดริ้วรถแต่งซิ่งก่อนพี่ต้อง Top Auto Shop แปดริ้ว วันนี้ผมพามาชม Nissan March ปี สองพันสิบ ตัว S เกียร์กระปุกไมเลจแสนสามเครื่องเดิมเกียร์เดิมไม่เคยแก๊สนะลำนี้ใครหาอยู่นะ เอาไป เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท คันนี้ผมโหลดจัดทรงให้ร้อยไฟหรี่น้ำเงินนะพวงมาลัยนาดีสวยเลย กระจกมือหมุนเกียร์กระปุกนะ ใครหารถแบบนี้ทรงแบบนี้ ห้า ประตูนะ เอาไปเลย เจ็ดหมื่นห้าพัน ไมเลจแค่แสนสามไม่น้อยนะกระจกมือหมุนจะแอร์เย็นเจี๊ยบแอร์เย็นฉ่ำระบบแอร์ทำให้ใหม่หมดแล้วนะพวงมาลัยนาดี้จ้ะท้ายเทยโล่งนะดูเลยเห็นไหมเลี่ยมๆโค้งซ้ายโค้งขวาเดิมเม็ดองเม็ดอาร์คทั้งสี่บานเดิมนะใครหา Nissan March เอาไว้ใช้เป็นสีบรอนซ์เดิมเจ้าของเดิมเคยเก็บสีมาแล้ว มีริ้วมีรอยตามการใช้งานเอาไป เจ็ดหมื่นห้าพัน พวงมาลัยเบิร์ดให้ใหม่เป็นนาดี้ไมเลจแค่แสนสามแอร์เย็นฉ่ำจากเกียร์กระปุก ภายในเป็นสีดำเม็ดอาร์คทั้งสี่บานเดิมนะ เครื่องยนต์เดิมๆจะแห้งๆไมเลจแค่แสนสามนะใครพร้อมจบผมทักหาผมได้เลยนะ Nissan March ปีสิบตัว S เกียร์กระปุกนะดูเลย เครื่องยนต์เดิมมีค้ำหน้าให้ด้วยนะสามสูบพันสองร้อยซีซีเพจเดิมหน้าตาเดิมน็อตฝากระโปรงไม่เคยมีกระดิกนะ ใครหาอยู่ทักมาได้เลย Top Auto Shop แปดริ้ว Nissan March เจ็ดหมื่นห้าพัน วันนี้ไปก่อนขอบคุณครับ